รถเขาเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์สามหนึ่งนะครับต้นทาง บางบัวหลวงสุดปลายทางสถานีหาดใหญ่ครับ สถานี Banpong สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่ Banpong ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นเรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์สามหนึ่งนะครับต้นทางบางบัวหลวงสุดปลายทางสถานีหาดใหญ่ครับ รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์เบอร์สามหนึ่งนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งไปสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ